สวัสดีครับ Apo Channel วันนี้เราจะมากินขนม MY SNAXX กันนะคะ
ขนม MY SNAXX ของใครครับ
ของพี่เนทครับ
สั่งซื้อจากไหน
หาซื้อจาก Shopee
Shopee โอเคครับ
Shopee Shopee
เอามาแกะกันเลย
แกง ป้าขาก็นั่งแกะกล่อง MY SNAXX นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดได้แล้วข้างในก็ยังมีขนม MY SNAXX ข้างในนะครับขนม
สั่งมา
MY SNAXX รสเกลือทะเล
อ่า
อย่าลืมไปสั่งซื้อ MY SNAXX กันด้วยนะครับ นี่ MY SNAXX รสเกลือทะเล
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เราลองชิมหน่อยครับ
เอาแกะชิมดูครับ
อย่าลืมไปสั่งซื้อ MY SNAXX กันด้วย รสเกลือทะเล
อร่อยไหม
อร่อย
เป็นไงบ้าง
จืดนิดหน่อยแล้วก็มีความหวานแล้วก็แบบทุกอย่างพอดีกันอะเค็มพอดีหวานพอดีอะไรพอดีหมด
ครับ
คลิปนะครับสำหรับการมารีวิวขนมมอสแน็คขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดแชร์แค่นี้นะครับไม่ลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมไปสั่งซื้อ MY SNAXX กันนะครับ ได้ที่ Shopee อร่อย